เอาข่าวดีเรื่องการต่อสัญญาของโมซาลาห์แล้วก็เฟอร์จิลฟานไดค์มาฝากทุกคนกันค่ะ ตอนหน้านี้เฟอร์จิลฟานไดค์ได้ออกมาอัปเดตนะคะว่าสัญญาของเขากับลิเวอร์พูลคืบหน้าไปมาก แล้วก็นักข่าวระดับที่สูงก็รายงานตรงกันค่ะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของเวลาเท่านั้น สิ่งเดียวที่จะทำให้ดีลนี้ล่มก็คือว่ามันมีข้อผิดพลาดในช่วงท้ายของการเจรจาค่ะ แต่ล่าสุดมันมีข่าวดียิ่งกว่านั้นออกมาอีกค่ะทุกคนคะเมื่อบรรดานักข่าวระดับที่สูงไม่ว่าจะเป็นเดวิดออนทรีน พอจอยหรือโรมาโนได้มีการรายงานออกมาตรงกันว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลใกล้บรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับโมซาลาห์แล้ว ซึ่งตอนนี้เหลือเพียงแค่การเจรจาในขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้น โดยลิเวอร์พูลมีความมั่นใจว่าจะสามารถปิดดีลนี้ได้ในเร็วๆนี้ ก่อนที่จะมีข่าวเรื่องนี้ออกมานะคะ มันก็มีข่าวออกมาก่อนสักประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าโมซาลาห์เตรียมปฏิเสธทีมชาติเพื่อตัวเขาเองอยากจะโฟกัสกับหงส์แดงลิเวอร์พูลค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางด้านของคริสบาร์คอมซึ่งเป็นเหยี่ยวข่าวสายหงส์แดง ได้ออกมารายงานเหมือนกันนะคะ หลังจากที่มีข่าวเรื่องของการต่อสัญญากับโมซาลาห์นะคะ ทางด้านของคริสบาร์คอมได้มีการบอกนะคะ ว่าจริงๆแล้วในระหว่างการพูดคุยเรื่องของสัญญาใหม่เนี่ย มันมีข่าวนะคะว่าโปรลีกนะคะทีมซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะคะทีมจากซาอุดิอาระเบียในไม่ว่าจะเป็นทีมใดทีมหนึ่งพยายามอย่างหนักมากๆที่จะดึงโมซาลาห์ไปร่วมทีม โมซาลาห์เลือกที่จะปฏิเสธเงินก้อนโตนี้ เพราะว่าเขาต้องการอยากจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของสัญญาก็มารอจับตาดูนะคะ ว่าสัญญานี้จะออกมาในรูปแบบไหน มีการตอบประกาศออกมาอย่างทางการเมื่อไหร่นะคะ ก็ต้องรอติดตามกันค่ะ